โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะก็น้องๆบอกว่าอยากให้พี่พาหาดาบคาตานะใช่ไหมก็บอกแล้วว่าเป็นงามดีมากที่น้องชื่ออะไรนะน้องนะนะน้องนะเปิดเซิร์ฟมาแล้วแบบได้อยู่ตรงแถวนี้พอดีแล้วผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ก่อนอื่นจะลงถ้ำนะก็เก็บของก่อนฟาร์มก่อนนะ
นี่นะ
เราต้องมีผ้าครับผมจริงๆเราไม่ต้องมีอะไรเราปีแค่ตัวเปล่าแค่นี้ นี่หมดเลยนะ normal นะ
คน normal
อ๋อ normal มันจะง่ายครับผมนะถ้าง่ายกว่านี้คือ peaceful ครับปะ เดินตามเลยน้อง คือถ้ำ
เดี๋ยวพี่เดินตรงมาเลย
ถ้ำเขาเรียกถ้ำดาบสมุไรเว้ย เดี๋ยวจำหินก้อนนี้ไว้ทุกคนจำหินก้อนนี้ไว้อ่าจำไว้อะจำไว้งั้นแหละจำไปเถอะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยเลยเห็นไหมจะเป็นหิน นะ อืมเอาจริงนะเอาจริงเนี่ยผมก็ดูเข้ามาทีนึงกันเฮ้ยเจอพี่อ่ะ ว่าขอโทษในความไม่สุภาพด้วยผมนะแล้วก็ไปเรื่อยๆเห็นไหมตรงนั้นแหละ
เราเราก็จำด้วย ทำไมหน้าคุ้นๆจังอะพี่ตอนนั้นอะ
ใช่ใช่เหรอน่าเนี่ยเนี่ยดูสังเกตภูเขาลูกนี้ก็ได้เนี่ยทุกคนภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาหิมะแล้วก็เป็นแม่น้ำตรงนี้ใช่ไหมถ้ำก็จะอยู่ประมาณข้างล่างข้างล่างแถวนั้นเนี่ย เพราะว่าผมดูในอ่าวิกิพีเดียมานี่นี่น่าจะแบบนี้นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นภูเขาหิมะข้างบนแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นลำธาร โอเคเราต้องคราฟของลงไปก่อนอย่างเช่นอ้าว ไม้กับไฟครับผม ให้เพื่อได้ทอสมา ปลาพร้อมไหมยัง เอางี้นะเดี๋ยวพี่จุดไฟให้แล้วพวกเองช่วยตีแล้วกันปลาพวกเองน่ารักสุดแล้วพี่รู้ในถ้ำก็จะมีผีสางนางไม้ ต้องเข้าทีละคนนะเพราะว่าเดี๋ยวแหลก โอเคเฮ้ย
เอา
normal เนี่ยมันมันน่าจะง่ายนะกลัวผีเปิดไฟแจ็คก่อน เนี่ยโอ้โห คือบอกเลยว่าที่ผมไม่มาคนเดียวเพราะอะไรว่าไม่ค่อยทำคลิปลงถ้ำเพราะผมกลัวผีอะผมกลัวผมผมไม่ถูกกับพวกสิ่งแปลกปลอมโอเคเอ้ยจุดไฟก่อนกลัวนี่บางทีกลัวไงคนที่กลัวต้องเรียกน้องมาด้วย อ่ะเพื่อนเพื่อนชอบกลัวชอบเฮ้ยนี่เราได้นี่มาหัวกะโหลกมีไม้กันไหมอะ ทำเราสามารถทำอูดได้ครับผม โอเคจุดไฟก่อนอ๋อ อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม มาพอลงมาในถ้ำแล้วไปไงต่อขึ้นนะผมขึ้นทางนี้เด้อ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย แต่ทางขวาถ้าถ้าเพื่อนเพื่อนเดินไปทางขวาใช่ไหมเพื่อนเพื่อนจะเจอไอ้ตัวต้นไม้อะหลายๆแขนหน่อยเราไม่ไปนะจะไปทางซ้ายฮะเพราะเราจะไปเอาดาบ โอเคแล้วจะมาดูรูปภาพบ่อยๆเกิน อ่ะ อ่ะใส่ไฟเข้าไปอันนี้นะที่มีผ้าเยอะ ไปครับผมเห็นไหมจะมีซ้ายกับขวานะทุกคนเราจะไปทางขวานะทางขวามันจะเจอตัวประหลาดไปทางซ้ายแล้วก็นี่ฮะไปตามแผ่นไม้นี่ฮะไป มืดมากทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก่อนหลง นี่ฮะน้องน้องเขานำให้เราแล้วเห็นไหม แป๊บแป๊บแป๊บ โหมันแบบมันมืดมากมันน่ากลัวเกมเนี้ยผมบอกเลยเออ โอ้เสียงอะไรอะน้องน้องกลัวไหมโอ้น้องก็วิ่งชำนาญเกินโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
กลัวมากเลยพี่
เกม กลัวมากโอ้โหนี่พี่กลัวมากเลยนะเนี่ยแล้วพี่มาคนเดียวจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้พี่พี่เหนื่อยว่ะพี่เหนื่อย โอเคเราถึงแล้วครับผมนี่ดาบ katana เอ้าเดี๋ยวไปหยิบอะไรมาอีกเห็นไหมทุกคน หาดาบไม่ยากเลยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวฮะแต่คุณก็จะผ่านซากอะไรอะต่างๆนานามันก็จะแบบน่ากลัวนะใช้เวลาแค่ประมาณเนี่ย แค่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดาบซามูไรเห็นมันปักอยู่ที่คอคนเห็นไหม นี่ก็เก็บมาเลยได้ละดาบ katana นะโอเคนะ ถ้ามาคนเดียวน้องก็จะหลอนๆหน่อยนะ ไม่ว่าจะมีเงินตกไว้รวยเนี่ย เก็บเลยครับรวยขนาดนี้โอ้โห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 รวยแล้วรวยแล้ว ขอขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยโอ้โหรวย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  มันจะมียาให้ด้วยมีอาหารด้วยโอ้โห โอ้โหยาเก็บเต็มนาฬิกาก็ไปทำ เดี๋ยว โอเค จุดไฟไปด้วยเลยอ่ะ
พี่พี่พี่โดนในถ้ำในถ้ำมีเซเว่นป่ะพี่ตังค์เยอะขนาดนั้น
ไงน้อง ไม่ เออไม่รู้ดิ ก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนเราได้นาฬิกาแล้วอยากรู้ว่านาฬิกาทำอะไรได้ก็ใส่ไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
แล้วเมาชี้เห็นไหมนาฬิกาทำระเบิดได้ด้วยโอ้โหถือว่าดี เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แต่ทำไมไฟมันลอย
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แต่ถ้ำนี้คุ้นๆนะ ถ้ำนี้มีอะไรอ่ะไฟฉายอีกป่ะ มีป่ะ
ไฟฉายอยู่นู่น
ไม่มีคนละถ้ำมี
ตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คนละถ้ำ
นี่ตรงนี้ดิมันมีมันมีไฟฉายมีสองถ้ำ
เนี่ย
มีเหรอเฮ้ยผมไม่ใช่มาเนี่ย
อ่านี่ไง นี่ไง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 ไฟฉายอยู่เนี่ย
อุ้ย
นี่ไงเห็นไหมที่พื้นคือมันมีไฟฉายสองที่ไงให้เราเก็บได้สองที่ เออ โอเคปาขึ้นข้างบนกันเถอะไม่อยากอยู่แล้วกลัว โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาพาน้องๆทุกคนหาชุดประดำน้ำเอ้ยชุดประดาน้ำนั่นเองครับผมนะก็บอกเลยว่า นะชุดประดาน้ำมีประโยชน์อะไร หนึ่งฮะ ดำเก็บหอยได้ครับผมหาอาหารนั่นเองครับผมแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าลงถ้ำใต้น้ำได้นั่นเองครับผมนะก็ให้สังเกตนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมใหญ่ดีไม่มีอะไรครับผมนะให้สังเกตตรงนี้ฮะสมอเรือใหญ่ๆนี่ฮะทางไปนะเอาจริงคนอื่นอาจจะแบบเดินเดินหาเจอก็ได้ครับผมนะแบบฟุกๆเจอนะคือทางเข้าถ้ำอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับผมนะมันก็เหมือนเดิมนะก็ถ้าถ้าถ้าสำหรับผมนะผมก็จะเดินเลาะๆขอบขอบฝั่งมาหาเต็นท์ตรงนี้ฮะแล้วก็หาสมอแล้วก็เดินตรงไปเลยครับผม ใช่ เราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยฮะ มันก็จะเจอกับถ้ำ นะถ้ำก็อยู่ในป่าตรงนี้นะฮะ อืมอุ้ยอุ้ยติด อ่ะ จึ๊บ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  เราเดินเป็นเส้นตรงฮะ อ่าเห็นไหมเดินมาตรงเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วเราก็จะถึงฮะเห็นไหม เออมันเป็นถ้ำถ้ำที่มีเขาเรียกว่าชุดดำน้ำชุดประดาน้ำตกนี่ไงก่อนที่เราจะเข้าถ้ำเราก็ต้องเตรียม ไฟให้พร้อมนะ ฮุบเพลิงครับผมปั๊บไปเลยฮะถือไว้ในมือถือไฟแช็กอีกข้างหนึ่งแล้วเราก็ลงฮะ ใช่เพราะว่านี้อุ๊ยค้างเวลาลงถ้ำนะฮะทุกคนมันจะค้างเสมอครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะค้างน้อยค้างมากครับผมไม่เหมือนกันเนาะ ก็อันนี้ผมมาทดสอบในโหมดเขาเรียกว่า ในโหมด Peaceful นะมันจะไม่มีเขาเรียกว่า พวกผีมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ผีดิพวกคนป่าโอเคฮะ มันก็จะทำให้เราแบบง่ายขึ้นนะแต่แต่เวลาเราเล่นจริงนะเราก็จะเล่น normal hard ใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้าเรารู้รู้ก่อนก็จะมันก็จะดีใช่ไหมทุกคน เอาจริงๆถ้ำประดาน้ำเนี่ยนะ มันก็ไม่มีมอนอยู่แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดหรือมีก็ไม่รู้จำไม่ได้ นะกล่องพวกนี้ก็มีของตกด้วย โอ้มืดมากทุกคน คือเราต้องหาทางลงต่อ อุ้ยจริงๆเล่นเล่นคนเดียวนี่ก็หลอนเหมือนกันนะเอาจริงๆปกติผมจะมากับน้องๆไง ผมจะมากับน้องๆนี่มาคนเดียวคือหลอนมากเลยจริงๆหลอนจริงงั้นเนี่ย ทางไปไหนเนี่ย เฮ้ย มีกุงกุงกางเกงนี่ฮะมีทางต่อฮะ น่ากลัวมากเลยทุกคน โชะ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 เอาจริงใช้ขวานขวานทุบน่าจะดีกว่า โหเสียงมันก้องมากสนั่นหวั่นไหวน่ากลัวมากทำหอกเลยอย่างนี้ เชือกก็ไม่เท่าไหร่โอ้เชือกไม่พอเฮ้ยทำได้ไงเชือกใช้เจ็ดปั๊บปั๊บปั๊บไม่ได้เลยนี่ โอ้ ผ่านอันนี้เนี่ยนะ ชึบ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 จริงผมก็กลัวนะจริงๆมันไม่มีผีนะเนี่ย แต่คือผมก็กลัวทุกคนเข้าใจไหมมันน่ากลัวทุกคน แล้วถ้ำมันก็มืดมาก จริงปกติเข้ามาตรงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่า ผีเอ๊ะใช่ไหมมันจะมีผี นี่ผมผมได้โหมด peaceful ไงมันก็เลยไม่มีอ่ะนี่ครับทางลง อ่ะไปเลย พอลงตรงนี้เสร็จก็น่าจะถึงแล้วเนาะ อ่ะสไลด์กิ้ง คลิปลงมาเลย เอจุดไฟนิดนึงก่อน โอ้แบบมันน่ากลัวมากเลยทุกคน ไอเกมนี้แบบ สมมติเราปีนเชือกลงมาใช่ไหมขวานที่เราจุดก็จะดับไป โอเคมืดมากเลยทุกคนน่ากลัวมากเลยจริงๆ คือแบบเล่นคนเดียวมันก็อย่างเงี้ยแหละถ้ามีเพื่อนมาด้วยมันก็จะไม่กลัว โอเคไหม กระดูกเพียบ นี่ฮะผมมีไม้ในถ้ำด้วย อ้าวมีไม้กางเขน นี่ฮะแล้วก็ ชุดประดาน้ำของเราก็จะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ เห็นไหมตรงนี้เลยนี่ตกตรงนี้ ก็ทุกคนก็สามารถมาเก็บได้ครับผมกดดีเก็บเลยแล้วเก็บถังแก๊สมาด้วย คือถ้าเราดำไปต่อเนี่ยนะมันก็จะมีขวาน เป็นขวานสนิมนะฮะแต่มันมันน่ากลัวมันมืดนะครับเดี๋ยวไว้ผมพาเพื่อนมาด้วยแล้วกันเนาะ